สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ
เอาแบต
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เมาเครื่องบินทุกคนนะครับ เอาคลิปนี้ก็ได้เลิกแล้ว เดี๋ยวเราจะเคลื่อนรถเกี่ยวเราไปเข้าโรงนะครับ โรงซ่อมอยู่ฝั่งโน้น
พี่พี่อ้วนเอาออกไหมเนี่ย
ฝั่งนี้มันรู้สึกว่าจะรกไปหน่อย นี่ครับเอาออกจากช่องนี้นะ มาเข้าช่องรถไถนี่นะครับ
เฮ้ยสองแบต
เพราะว่าปกติเราก็มาซ่อมอยู่ตรงนี้ทุกปีนะ
นี่แบตใหม่อ่ะ
ลูกน้องวันนี้ก็ มีแต่รุ่นนี้เลยครับ นี่ นี่ครับ เด็กรถเกี่ยว
เออเป็นฟันใหม่แล้ว แล้วก็แล้วก็แล้วก็เปลี่ยนโซ่
โอเค ตอนนี้ก็ ใส่แบตนะครับ แล้วก็เติมน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดู จะติดไหม โอ้ ดังอยู่นะ น่าจะติดอยู่ครับ คันเร่ง เช็คเกียร์ว่างครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาเอ้ย ตัดเครื่องอยู่
อย่า
สวัสดีครับ แล้วก็เดินแค่ประมาณ เลยไปแล้วนะครับ ก็ เฮ้ยหนูหนู หนูเฮ้ยเฮ้ยหนู เร็ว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  นะครับหนูนะครับหนูหนู วิ่งได้แล้วนะครับ นี่คือครูมันนะครับ กำลังเดินเอาไปซ่อมนะครับ ถอยรถเกี่ยวมาจอดตรงนี้นะครับนะครับจอดไปตรงนู้นนะครับ แล้วไม่รู้นะถอยได้หรือเปล่า นะครับ เดินเลยนะครับ เดินไปเลยนะครับ มาด้วยวัด
เอาเข้ามาได้แล้วครับ เมื่อกี้ไป หยุดอยู่กลางทางนะ ไฮดรอลิกมันไม่พอครับไฮดรอลิกมันหยดนะโจทย์มาปีนึงแล้ว เนี่ยตรงฝามันซึมนะครับ ฝาปั๊มซึม เราจอดไว้นานครับมันซึมน้ำมันออกหมดนะ เดินไม่ได้เลยนะ ต้องเอาน้ำมันเก่ามาใช้ก่อนครับ เอาน้ำมันเก่ามาใส่แล้วก็ เดินเข้ามาในโรงซ่อมนะครับ ก็ ประเมินแล้วช่วงล่างน่าจะไม่ต้องทำอะไรนะครับ ช่วงล่างยังดีอยู่ เดี๋ยวจะขึ้นไม่แรงนะครับแล้วก็เช็คลูกโรลเลอร์นะ แต่โซ่ก็ เพิ่งอัดมานะครับฝั่งขวาเนี่ยเพิ่งอัดมาใหม่ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็เส้นใหม่นะครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาตรง ช่วงข้อต่อนะครับข้อต่อมันกินนะ ช่วงข้อต่อโซ่มันกินครับ กินอยู่ข้อเดียว นี่ครับ นะบูท ตัวนี้กินบูทหมดแล้วนะครับ สลักย้วยมาถึงนี่แล้ว นะข้ออื่นก็ไม่มีปัญหานะ กินแค่ตรงข้อต่อนะครับ กินจนข้อจะขาดนะตัวนี้ ไม่รู้ว่าเอาไปอัดแค่ข้อเดียวเนี่ยได้ไหม อัดข้อนี้ออก แล้วก็ใส่ข้อใหม่ข้อเดียว พวกนี้ก็ยังดีอยู่ครับเส้นนี้เส้นใหม่เลย ใช้งานเพิ่งพันกว่าไร่นะครับ บูทสลักก็ยังแน่นอยู่ แต่จะมีปัญหาแค่ ตรงข้อต่อนะครับ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันครับฝั่งโน้นก็อัดมา แต่ฝั่งนี้ซื้อใหม่ แล้วก็จะมีตรง ใบตบฟางนะครับ ใบตบฟางมันสึก ยังไม่ได้เปิดดู
นี่ยางระเบิดเลย
ตู้นวดนะครับเดี๋ยวก็เปิดเช็คตู้นวด นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ช่วงล่างได้ก็ จบเลยนะครับชุดเกลียว ชุดเกลียวก็ไม่มีปัญหาครับ ก็รอดูโซ่ โซ่คอ อาจจะได้เปลี่ยนแค่ช่วงข้อต่อนะ